เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อนางมัณฑนาบุญประคม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ โรงเรียนบ้านภูพระนนผักหวาน อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 2 ในวันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจและบริบททั่วไปของโรงเรียน ดิฉันจบการศึกษาปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูอุบล วิชาเอกการประถมศึกษาเมื่อปี พ.ศ. 2534 เป็นนักศึกษาครุทายาทรุ่นแรก และได้รับการบรรจุที่โรงเรียนบ้านภูพระโนนผักหวานแห่งนี้ ตั้งแต่เริ่มรับราชการ เป็นโรงเรียนที่ได้รับเบี้ยกันดาร เนื่องจากอยู่ห่างตัวอำเภอนากลางประมาณ 18 กิโลเมตร บริบททั่วไปของโรงเรียนบ้านภูพระโนนผักหวาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนในระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 205 คน เมื่อก่อนมีครูไม่ครบวิชาเอก ทำให้ครูต้องทำการสอนในหลายรายวิชา ตามความรู้และความถนัด ดิฉันก็ได้รับมอบหมายให้จัดทำการสอนในรายวิชาภาษาต่างประเทศด้วย โดยสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และพอปี 2539 โรงเรียนเปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสก็ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ด้วย ดิฉันจึงทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด และเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองทุกครั้งที่มีโอกาส และในปัจจุบันดิฉันได้รับมอบหมายให้ทำการสอนภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เมื่อได้รับมอบหมายให้ทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ก็ยิ่งเป็นงานที่ท้าทาย และต้องเตรียมกิจกรรมในการสอนเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าเป็นการสอนพื้นฐานการเรียนรู้ภาษาตั้งแต่เบื้องต้น แรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาและการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของโรงเรียน สืบเนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือที่สำคัญต่อการติดต่อสื่อสารต่างๆ กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้มีการเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นต้นไป เพื่อมุ่งพัฒนาความสามารถทางภาษาของคนไทย ซึ่งในปัจจุบันปัญหาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของโรงเรียนยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไข นั่นคือนักเรียนไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าสื่อสาร รวมถึงขาดการมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน ทักษะด้านการฟังการพูดการอ่านการเขียนยังมีน้อย และจากการศึกษาแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆจากหนังสือ บทความงานวิชาการ และจากการ PLC กับคณะครูในโรงเรียน สามารถเริ่มพัฒนาผู้เรียนได้ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนมีส่วนร่วม พัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ผ่านทักษะการฟังพูดอ่านและเขียน กระตุ้นให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงออก และดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ และแน่นอนว่าพื้นฐานของการเรียนรู้ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งเป็นวัยที่สำคัญต่อการเรียนรู้และการพัฒนาต่อยอด จากความเป็นมาและความสำคัญดังกล่าว ดิฉันจึงสนใจที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ CLT Communicative Language Teaching ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้โดยเน้นทักษะการสื่อสารสำหรับผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีหน้าที่คอยกำกับดูแล วางแผนการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง ดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมการอบรมการสอนภาษาอังกฤษ เช่นการเข้ารับการอบรม English We Can รวมถึงการอบรม Boot Camp จัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จึงได้นำความรู้เหล่านั้นมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และดิฉันจึงได้ศึกษาหาความรู้และทำงานวิจัย เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ CLT ตามขั้นตอนการสอน 2W3P เสริมด้วยแบบฝึกการอ่านออกเสียงโฟนิกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษานากลาง 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 2 ขึ้น ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ CLT เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กิจกรรมการสื่อสาร ฟังพูดอ่านเขียน ให้ผู้เรียนได้ใช้ภาษาและมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน ผู้เรียนกับสื่อ ผู้เรียนกับผู้สอน ซึ่งเป็นกิจกรรมการสื่อสารที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกทุกทักษะประกอบด้วยขั้นตอนการสอน 5 ขั้น ตามหลักการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร 2W3P ควบคู่ไปกับการใช้แบบฝึกการอ่านออกเสียงโฟนิก โดยในขั้นนำหรือขั้นนำเข้าสู่บทเรียน เป็นการเตรียมตัวผู้เรียนก่อนเริ่มเรียน ดิฉันได้ทำการกระตุ้น และเร้าความสนใจของผู้เรียนให้มีต่อบทเรียนทำให้ผู้เรียนมีความพร้อม เพื่อที่จะให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน และในขั้นนี้เองดิฉันก็ได้นำแบบฝึกทักษะการอ่านออกเสียงโฟนิกมาให้ผู้เรียนได้ฝึกสำหรับขั้นที่ 2 คือขั้นสอนหรือขั้นนำเสนอ เป็นขั้นที่ผู้สอนให้ความรู้เนื้อหาของบทเรียนอย่างละเอียด ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ซึ่งผู้สอนใช้กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการสื่อสาร CLT และสื่อการสอนมาประกอบในการสอนอธิบายเนื้อหาให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจบทเรียนได้ชัดเจน และง่ายขึ้น ขั้นที่ 3 คือขั้นฝึก เป็นขั้นที่ให้ผู้เรียนได้ฝึกใช้ความรู้ที่เรียนมาตามรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการสื่อสาร โดยฝึกแบบรวมทั้งชั้น ฝึกเป็นกลุ่ม และฝึกเป็นคู่ หรือรายบุคคล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาและทักษะที่นักเรียนจะต้องได้รับการฝึก คุณครูจะคอยดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ ขั้นที่ 4 ขั้นการใช้ภาษา เป็นขั้นที่ผู้เรียนนำความรู้ที่เกี่ยวกับภาษาที่ฝึกมาแล้ว ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการสื่อสาร CLT เช่นการเล่นเกม การทำชิ้นงาน การทำแบบฝึก การนำเสนอผลงานเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วและเกิดความสนุกสนาน เน้นให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรม ผู้สอนคอยให้การช่วยเหลือดูแล และบันทึกการใช้ภาษาที่ควรจะได้รับการพัฒนาและแก้ไขของนักเรียน ขั้นสรุปเป็นขั้นสุดท้ายของการจัดการเรียนการสอนในแต่ละชั่วโมง จุดประสงค์ก็คือเพื่อสรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนไปแล้ว ซึ่งกิจกรรมที่ผู้สอนกำหนดให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติอาจจะเป็นการนำเสนอ รายงานกลุ่มหรือการทำแบบฝึกหัดเพื่อสรุปความรู้ หรือเล่นเกม หรือเพลง เพื่อทดสอบสิ่งที่เรียนมาแล้ว แบบฝึกการอ่านออกเสียงโฟนิกส์ก็เป็นเอกสารสำหรับฝึกการอ่านออกเสียงที่ผู้สอนได้จัดทำขึ้น ใช้สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตามหลักการสอนการอ่านออกเสียงโฟนิกส์ซึ่งมีขั้นตอนการฝึกอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเรียนรู้เสียงตัวอักษร หน่วยเสียงของตัวอักษรหรือกลุ่มอักษร ขั้นตอนที่ 2 คือการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของตัวอักษรกับหน่วยเสียง เปรียบเทียบเสียงที่ได้ยินใกล้เคียงกับพยัญชนะไทย ขั้นตอนที่ 3 เรียนการผสมเสียงและความหมายของคำศัพท์ ขั้นตอนที่ 4 การทำความเข้าใจความหมายของคำ ข้อที่ 5 ประเมินผลตามแบบทดสอบการอ่านหลังเรียน โดยมุ่งให้ผู้เรียนมีความมั่นใจและอ่านออกเสียงได้ถูกต้อง เมื่อนักเรียนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้โดยผ่านกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายในแต่ละชั่วโมงการเรียนรู้ และจากงานวิจัยก็พบว่าทำให้พวกเขามีเจตคติที่ดีต่อการเรียนและมีความกระตือรือร้น สามารถสื่อสารได้ตามศักยภาพ เมื่อทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการสอนแบบ CLT พบว่าหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางภาษาอังกฤษที่ 2.33% สูงขึ้นกว่าก่อนเรียน อีกทั้งเมื่อเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่ผู้สอนตั้งไว้ก็สูงกว่าเกณฑ์ด้วย และจากการสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้พบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุด คิดเป็น100%ค่ะ แรงบันดาลใจจากการที่ดิฉันได้เห็นนักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงทำให้ดิฉันรู้สึกมีความสุขที่ได้ทำหน้าที่ครู และดิฉันตั้งใจที่จะมุ่งมั่นทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อไป เพื่อว่าอาชีพครูที่ดิฉันรักและภาคภูมิใจนี้ จะสร้างทรัพยากรบุคคล ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด และเราจะคืนทรัพยากรที่มีค่านี้ให้กับครอบครัวอันอบอุ่นของพวกเขา และเมื่อพวกเขาสำเร็จการศึกษาไปดิฉันเชื่อมั่นว่า พวกเขาจะได้ทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติต่อไป ดิฉันขอจบการนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณค่ะ